ลูกที่หนึ่งได้แก่ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผม เมื่อนี้พา FC ผ่านมาทาง วัดป่าคำสีดาครับ FC ผม พามาไหว้ขอโชคขอลาภ จากปู่เพิ่นนะครับเนาะ อย่างว่าเป็น ที่ขึ้นชื่อลือเสียง ขึ้นชื่อลือนาม มาตลอดครับ คือ เกาะคำสีดาครับ FC ผม มาพ้อกันมื้อนี้ครับ สิไปขอโชคขอลาภให้กับ FC ทุกท่านทุกคน ก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นตัวใดเนาะครับ เป็นแนวทางซื่อนะครับเด้อ FC ผม ไปพาเบิ่ง ไปเบิ่งศาลปู่แต่ละปู่ ขอโชคขอลาภเนาะครับเนาะ ไปชมพร้อมๆ กันครับ FC ผม เกาะ วัดป่า คำสีดาเป็นเกาะกลางน้ำครับ FC ครับ มีทางเดินเข้า มาหาศาลปู่ อยู่นี้ก็มีองค์ปู่ศรีสุทโธ องค์แม่ย่าศรีปทุมมาครับ FC ครับผม ครับจุดแรกที่มานะครับก็จะมีองค์ปู่สีเขียวและองค์ย่าสีขาว ครับ แล้วก็จะมี ศาลปู่ฤาษี นะครับ FC ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลปู่ฤาษีสำหรับ ผู้ที่มาขอโชคลาภ กับองค์ปู่ฤาษีท่านครับ จุดตรงนี้ก็จะเป็น ย่าสีดาหรือธิดานาคาสีดาจันทร์ครับ FC ครับ จุดตรงนี้ก็จะเป็นพ่อปู่ศรีสุโธนาคานาคราชนะครับที่มี คนที่เข้ามาขอโชคขอลาภกันเยอะเลยคือจุดตรงนี้นะครับจะได้มีโชคลาภอยู่ตรงนี้กันเยอะเลยครับ FC ครับ สำหรับจุดตรงนี้ก็เป็น แม่ย่า ตะเคียนหรือแม่นางตะเคียนครับ FC ผมที่มีต้นไม้ต้นตะเคียนวางอยู่ข้างๆนะครับ ครับตรงนี้คือ ต้นตะเคียนเที่ยวขึ้นมาวางครับ FC ผมส่วนมากคนก็จะมาขอโชคขอลาภอยู่จุดแห่งนี้แหละครับ FC ครับ พอดีทางแอดมินก็ได้มาสังเกตเห็น มันจะมีอะไรขึ้นอยู่ตรงนี้ครับ FC ครับผมเดี๋ยวจะให้ FC ดูนะครับ ครับตรงนี้ก็คือข้าวว่าภาษาภาคอีสานก็คือเป็นด้วงเจาะห้วนล่ะครับที่ผมหรือว่าเป็นรังมด ก็ว่าได้นะครับเนาะ แต่ว่ารังมดนี้ แล้วก็จะมีสิ่งแปลกๆมันไม่ใช่รังมดครับจะมีอะไรบินออกมาอยู่ครับพี่ ดูให้ชัดๆนะครับ ท่านดูให้ชัดๆถ้าท่านอาจจะมีโชคก็ได้ครับ ถ้า FC ไม่เห็นเดี๋ยวทางแอดมินจะทำเป็นตัวเลข ขึ้นให้นะครับ พอแอดมินเห็นแล้วครับว่าเป็นเลขอะไรนะครับเนาะ ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ FC ครับผม ครับสำหรับวันนี้นะครับ จะให้แม่เฮียงเป็นคนจับลูกปิงปองให้3ลูก ครับ FC ครับผมจะได้ตัวไหน รอดูไปพร้อมกันครับ FC ครับ FC ครับผมไม่เฮียงก็สิจกลูกปิงปองให้นะครับนะ เอา ลูกที่หนึ่งได้แก่ เลข7ครับ FC ครับผมเลข7ได้โชว์ก่อน โชว์เลข7ก่อนนะครับนะ อันที่หนึ่งเป็นเลข7นะครับ FC ครับผมนะ ครั้งที่สอง เป็นเลข4ครับ FC ครับผมนะ เห็นชัดนะครับเนาะ ครั้งที่สาม เป็นเลข0ได้มา3หน่วย740ครับ FC ครับผม
สองตัวล่าง สองขอสองตัว
ครับ FC ครับพอดีน้องเพิ่นสีจับให้ด้วยครับเด้อ
นั่งลงอธิษฐาน คนกันคนใจเห็น
คนดีๆเอา
คนลงไปตัวเลยนี่
แม่นๆนะลูกเด้อ เอาส
หัวปูเลยวะ
เอา อ้าวไหนลูกอะไรลูก0น้องจับให้ 0 นะครับ
วันลูกคนนี้
ตัวไหนลูก0อีก
ได้จะคืน
เอาได้0 2ตัวเลยเหรอโอ้มีหน้าถึงจะเอาลง
ลงไม่ถึง
เอาใหม่มันได้0 2ตัว กึ๊บ
อะไร
ได้4เอาครับน้องจับให้ได้0กับ4นะครับ FC ครับผม
น้องอลิส
สรุปแล้ว
น้องอลิส
ไม่เฮียงจับได้740แต่น้องมาจับได้04นะครับนะ
น้องอลิส
04น้องอลิสโอ้เก่งจังขอบใจนอกน้องหลายๆบาทนี่ครับ
น้องนี่นาคือว่าถึงว่าน้องนี่นา
ครับ FC ครับก็ซึ่งเป็นเรื่องแปลกจักหน่อยเนาะครับเนาะ ไม่เฮียงจะไป740แต่ว่าน้อง นิตาบ่คือหยังเพิ่นซื้อหยังครับ FC ผมเพิ่นมาจับได้ที่แรกลูกแรกเป็น0ลูก2มาเป็น0ลูก3มาเป็น4ครับก็ซึ่งได้ตรงกับของไม่เฮียงจับคือ740นะครับ4004ตัวเดิมครับ FC ครับผมเอาโชคมานำด้วยเป็นเศรษฐีจะเป็นของ FC ทุกท่านทุกคนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ให้โชคให้หมานะครับเด้อขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ